คลิปติดปีก
<laughs> โอ้ย
น่าจะฟาร์มคี wave นี้ wave หนึ่ง แล้วก็ตีปูกลางน้ำ
行け、アレス。余裕だ。
จำไว้นะคะทุกคนว่า
สู้ได้เหรอ
อีกนิดไงอีกนิดอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีนิดตัวมันก็แข็งอ่ะตัวมันก็แข็งมากเลยอ่ะไม่ใช่
แต่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ละลายง่ายที่สุดแล้วหรือเปล่า
ก็จริง ตอนนี้ก็อัดคลิปแล้วนะ
ได้ครับก็สวัสดีช่องคุณตั้มทุกคนนะคะ
これから
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
このエリアは俺が引き継ぐ。
วันนี้ผมก็มาเล่นฮีโร่คีแอคอีกหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> อีกแล้ว
ทีมเรามีแต่ตัวขี้แอกอะ
ก็จริง
เราเรียกว่าเราเรียกคนอัดคลิปเสียงไว้แล้วก็แบบ เวลาเขาให้ขายช่องก็เปิดคลิปเสียง
<laughs> ก็ฝากไปติดตามช่องโดเรียจังกันด้วยนะครับผมนะ
ค่ะโดเรียแบบโดเรีย ไม่แบบ underscore พีทูแดงที่โดเรีย
โอ้โหโอ้โหปั๊มบนหน่อยปั๊มบนหน่อยปั๊มบนหน่อย
このエリアは俺が引き
อารี
อื้อหือ กดฟิกไปแล้วด้วย หลุดเหรอ
เหมือนดิ
ฮะ
ใช่ไหมเหมือนไม่กี่ดิ
ใช่
โดเรีย ใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอ้ อุ้ยทีมเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
次元モンスターと
ผมว่าคุณตั้มบอกว่า
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เอาให้เต็มที่
อีลิน อีแรด
แต่ว่าน้อง มานาหมดเกลี้ยงเลย
นี่เอามาก่อนหน่อย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ปัญหาใหญ่ของเมียนลอเรียวทุกคนในตอนนี้นะคะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยบอลหน่อยไปช่วยบอล
そもそも無理な話。
โดเรียช่วยใครไม่ได้เลยมานาโดเรียเกลี้ยงแบบบอเบ๋
อ๋อหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ใช่หมดเกลี้ยงเลยโดเรียทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
俺の力にふさわしい。
ลอเรียวที่ไม่มีมานาเท่ากับคีปิติ
<laughs> โอ้ย
น่าจะฟาร์มคี wave นี้ wave หนึ่ง แล้วก็ตีปูกลางน้ำก็น่าจะหก
たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอ้โหล่างโดนยำเมนูมาก โอ้โห
ไม่ใช่แค่ล่างที่โดนยำเมนูเมื่อกี้โดเรียโดดเข้ามาโดเรียโดนวีซีไม่บักเลย
まだわかる。アレス、みんなやっちまえ。
โอ้ยเหี้ย อุ้ยเกือบตุยเย <laughs> เกือบตุยเยอู้แต่เออโลแม่งแรงจริง
แต่ว่า ท็อปเราชอบมาแย่งคีปเลนโดเรียบ่อยๆนะ อย่างนี้เมดจะซนนะคะ
ไปล่างได้ไหมอ่ะ
あの
โดเรียอยากไปล่างค่ะแต่เขาตีดากกันอยู่
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ยเราเอามังกรแล้วเราไม่ต้องห่วงอะไรเราเอามังกรแล้ว เฮ้ย
แต่มันดาร์กเลยเนาะ
เมดอยู่ไหนอะเมดอยู่ไหนอะเมดอยู่ไหนอะ
เมดเมื่อกี้ไม่รู้ค่ะ
เขาไปแล้วเหรอเขาไปดีแล้วอ๋ออยู่บนล่าสุด
เราจะโฟกัส mage กันอย่างเดียวจริงๆหรือ
<laughs> ใช่ เราจะโฟกัสแต่ mage
ได้ รอแป๊บ เฮ้ยคิดว่าเขาจะวิ่งไปไหมล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเขาวิ่งไปไหนอ่ะ
เขารอบคอบมาก ได้ไหม
เฮ้ย skill หนึ่งไม่ติด
เหมือนกันเลยอะ <chuckles> ติดอะไรไม่รู้อะ <chuckles>
ล้อเลี้ยวทุกคนกำลังร้องไห้กับสิ่งนี้
行け、アレス。余裕だ。
ทำไมนะคะทุกคนว่า
อื
เลือดหลังป้อม
ม
mage ไม่ห่วงแต่ถ้าเป็นล้อเลี้ยวให้ฉันเถอะ
โอเคโอเคโอเคถ้าโอเคโอเคหลังจากนี้ผมจะไม่เอาละ
ไม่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 โดเรียพูดโดเรียหมายถึงโดเรียพูดเล่น
ถ้ามาแล้ว อ๋อ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาได้เอาได้เอาได้มันเข้าใจได้ตรงนี้ว่าป่าอย่างเงี้ยเขาต้องเลือกของไปตลอดเวลา ใช่ใช่
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
หน้าไปหน้าบวกตรงบัฟฟ้า
เออใช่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 
วอเวอุ้ย
まだわからない。
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะเอาเลยเหรอ โอเค
行け。
มันหิวหิวมันหิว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 
เอ้ยเอาขอผมขอมาผมขอก่อนหนีเลย
คุณตั้มคุณตั้ม
ไม่ไม่ไม่ให้ไปเอาของผมนะให้เอาของผมไง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คือคุณตั้มตีเราเรียวไม่มีบิ๊กเราเรียวบิ๊กออกไปข้างนอก
เอา
คุณตั้มโดนออกไปแล้ว
เอาวะ <laughs> แปลว่าฟ้าผมเลยไปเอาบัฟฟ้าผมเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะบิงไปทางไหนอย่าลืมคุยกับเพื่อนนะคะทุกคน
เอ้า
次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
ระวังนะคะเมื่อกี้เหมือนเมจจะขึ้น ไม่ต้องจ่ายแล้วล่ะขึ้นแล้วแหละ
アレス、みんなやっちまえ。
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอุ้ยเกือบโดนจับแล้วด้วย
มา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 ละ
ได้แล้วนะบัฟฟ้า
อะไร อะไรถึง อะไรถึง
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ
อะไรถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยดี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 โอ้ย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 ดีดี
ไม่ไหวอ่ะ ซีซีมันเยอะอะซีซีมันเยอะ
จริงๆเมื่อกี้แค่เอาเราก็น่าจะได้อยู่
โอ้โหไม่ได้
行け、アレス。
เอาเออโร่
あの女二人が、こんな数の次元モン余裕だ。俺を倒したい。
<laughs> โทษทีโทษที
อันนี้เขาเรียกว่าปล่อยไปก่อนใช่ไหม
行け、
โทษทีโทษที
アレス。
เราปล่อย คนตั้มเวอร์ชันซาดิส
はっ。
อะไรจะ
俺の力にふさわしい。
เอาละสเปียร์มาแล้ว นี่เราล้วง mage ไม่ได้เลยอะ mage เขาหนามาก
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ทำอะไรไม่ได้เลย
อย่าเผลอกด ulti นะไอ้ตั้ม <laughs> อย่าเผลอกด ulti นะ
กำลังไปโจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่ออก speed เลยนะเพราะว่าฝั่งนู้นแทงมันเยอะ
次元モンスターと
อืม
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないの。
ถอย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 
อุ้ย
アレス、
ตูมตาย
みんなやっちまえ。
จะตายได้นิดเดียว
ตัวเลี้ยงไม่ตายเลยแต่แบบก็ไม่ได้ฆ่าใครเลยเหมือนกันนะ0-2อ่ะ
感じたか。全てを凌駕した
มันดีที่เราขอสักทีได้ปะ
俺の圧倒的な力。
สัญญาหนูจะเป็นเด็กดี
アレス。
<laughs>
โอ้
あの女二人が
ตายนะตายนะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
สำหรับใครนะคะที่รู้ว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวหรือมันเป็นเรื่องจริงก็
余裕だ。
ฝาก เม้นบอกกันหน่อยนะคะเดี๋ยวโดเรียจะไปตามอ่าน โดเรียมั่นใจว่าจะมีคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะให้ความรู้กันอยู่ทั่วหน้า
ใช่ให้ความรู้อย่างทั่วหน้า
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
จะเห็นว่าผมอาจจะ skill ลมหน่อยนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ชินเพราะเล่นด้วยสายไง โอ้ ตายไหมน่ะ
ตายให้สักทีเถอะนะไหว้ล่ะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอ้โหโคตรอึดเลยอะ
อืมเอาเลือดมาจากไหนอะไม่แค่เลือดเด้งเป็นคอเลย้
โอ้โห โอ ไม่ได้ออกตัดเลือดฝั่งนู้นเขาออกดูดเลือดอะออกตัดเลือดออกตัดเลือดแล้วใช่ปะ อ๋อยัง
โดเรียโดเรียไม่เล่นตัดเลือด
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เล่นตัดเลือดหน่อยได้ไหม อ๋อไม่อยากออกโอเค
ของได้ออกได้ออกได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่จริงๆปกติโดเรียตอกเป็นฟอสกะให้ตัวเองลำในวงได้นานขึ้นเฉย
Your tower has been destroyed.
アレス、みんなやっちまえ。
หนีอีก
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Onslaught.
余裕だ。
ๆโอ้แม่ช่วยดูด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ไหวจะตาย
弱者が次元の力をコントロールするのも
Your tower has been destroyed.
そ もそも無理なこと。
Your tower has been
行け、アレス。
ไม่นะเราทิ้งป้อมกันหมดเลย <laughs>
โจมตีได้เลยอิกนิส
โดนเรียกตายอ่ะ
ก็เลยทีมนี้มีแต่ตัวอึดๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ไหม
โอ้โห ก็ไม่แปลกหรอกว่าทำไมมันอึด
あの女二人は
เด้งเลือดอีก
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ออกแท้งอีก นี่อย่าให้นาคอสได้ออกตัดเลือด
เพราะโค้ดตัดเลือด
นะทำมาเนี่ยนาคอสตัดเลือดเนี่ย
มันจะเป็นยังไงกันนะ
นั่นสินะนาคอสตัดเลือดมันจะเป็นยังไงนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ถือเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะคะทุกคนก็ขอ
Ally has been defeated.
แบก ทฤษฎีนี้ของคุณตั้มด้วยนะให้ลองแล้วฝากบอกด้วยนะ
โอ้โหต้นไม้
行け、アレス。
นี่เราอาจจะต้องเปลี่ยนชิ้นสุดท้ายเป็นอโกนี่ ไม่ใช่นิสัยชิ้นที่สอง
เขากลัวว่าเราจะล้วง
行け、アレス。
ใช่เขาเล่น safe มากเลย
เขาก็แบบว่าเขาเลยเอาเน้นแบบตัวอึดๆมาเขาไม่เล่นแบบตัวบางๆ
Legendary!
โอ้โหเกมตึงกลายเป็นเกมตึงไปแล้วเดี๋ยวรอก๊อตเดี๋ยวรอก๊อต
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなの。
ไหวไหม
Down.
โอเคสวย
Legendary!
俺を倒したい。
Legendary!
เอาละ จะหนียังไง
คือโดเรียตัวละลายแท้งอยู่แล้วอะดังนั้น
まだまだだな。
ลำกับโตโร่คือชิลและฟินมาก
余裕だ。
<laughs>
Legendary!
คดีพลิก
เน้นดัก <laughs> เน้นดัก บับ
Team has destroyed a tower.
บับ บับ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ตีตีตี
そもそも。
ดิด
707 ครับ
ดิดดิด
ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดี 707 ถึงแม้จะไม่ได้แกงลูเซียก็ได้แบ่งโดเรียจากก็โอเคแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไปติดตามโดเรียจังด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ